สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Arto นะครับที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
ครับ
อันนี้เรามาอยู่กับคุณลุงอะไรครับ
หน่องครับ
อ่าคุณลุงหน่องนะครับอ่านะครับ วันนี้ก็มาพูดคุยนะครับ หลังจากที่เราใช้ Arto นะครับฮอร์โมน Arto นะครับ ก็อันนี้คือลูกค้าตัวจริงเลยนะครับ ก็คือคนที่ทดลองใช้จริง ๆ กับไร่พริกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาฟังกันครับว่า อ่าหลังจากที่ใช้ Arto ไปแล้วเนี่ยเมื่อปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ใช้มาเนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ตอนนี้ยังใช้อยู่
ใช้อยู่
อ่ายังใช้อยู่นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลุงหน่องเลยครับว่าผลผลิตนะครับละ หกงานนะครับลุงหน่องนี่คือปลูกหกงานนะครับ
ครับผม ครับ
ผลผลิตต่อรอบเนี่ยเก็บรอบหนึ่งได้
สองร้อยโลขึ้นไป
สองร้อยโลขึ้นไป
ใช่
ดีไหมครับ
ก็เรียกว่าดีกว่ายาท้องตลาดทั่วไปหน่อยเพราะว่าเม็ดมันจะสวย
อ๋อ
มันจะเป็นมันเป็นเงาเลย
ครับ
เหมือน เหมือนกับว่าเราเอาน้ำมันพืชมาทาเลยเป็นมันเลย
อืมครับ โอเคแล้วส่วนตัวพ่อเองเนี่ยอ่ารู้สึกยังไงกับ Arto บ้างครับ
ก็รู้สึกว่าดีนะ ชอบ เพราะว่า เม็ดมันสวยมากเลย พอข้ามาเจอนี่เขาก็เห็นเขาชมอยู่
อืมครับวันนี้เดี๋ยวอ่าจะมีแปลงตรงนู้นนะครับทางด้านขวามือเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับก็คือ
ใช่ครับ อีโนนยาท้องตลาดทั่วไป
อ่าอันนี้คือท้องตลาดทั่วไปแต่อันนี้คือใช้ Arto
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็ เปรียบเทียบกันแล้วอันนู้นกับอันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อันนี้มันจะงามกว่าจะเขียวกว่า
ครับอันนู้นนะครับอันนู้นเป็นไงบ้าง
อันโน้นมันเหมือนกับว่าอยู่เหมือนกับธรรมชาติเลย คือเหมือนไม่โดนอะไรเลย
อ๋อ <laughs> ก็คือ
<laughs>
ก็คือเหมือนปกติ
คือมันโตเหมือนโตธรรมชาติของมันเลยอะ
ครับ ไม่ได้บำรุงอะไรอ่าสำหรับใครที่ทำพริก มีอะไรอยากจะฝากถึงคนอื่นๆบ้างไหมครับที่เขายังไม่ได้ใช้ Arto หรือว่ายังไม่แบบอยากจะยังไม่ได้ลองใช้อย่างเงี้ยครับมีอะไรอยากจะฝากถึงคนอื่นบ้างไหมครับพ่อ
ก็อยากจะบอกว่าให้ลองตัวนี้ดูแล้วก็ใช้ยาของเจ้าของที่เปรียบเทียบกันดู ดูระหว่างว่าแบ่งครึ่งกันเลยก็ได้ที่แปลงเดียว
ครับ
ให้ดูผลว่าอีไหนมันดีกว่า
อืมก็หวังว่าหลายๆคนที่ได้ดูคลิปนี้ก็ อยากจะให้ลองเปิดใจดูนะครับเพราะว่าของดีๆเนี่ยมันมันมีอยู่จริงๆอ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ใช่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ